ถ้าพูดถึงทิศทางเครื่องยนต์ของรถปิกอัพในปัจจุบัน ถือว่ามีความแตกต่างจากยุคก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเน้นเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็ก แต่ให้กำลังเทียบเท่าหรือมากกว่าเดิม โดยบางค่ายจะใช้เทอร์โบคู่ในการสร้างกำลังให้มากขึ้น แต่อีกจุดหลักของเครื่องยนต์ขนาดเล็ก คือการปล่อยไอเสียมลพิษต่ำ ซึ่งในประเทศไทยมีการใช้อัตราภาษีสรรพสามิตคิดจากการปล่อยค่าไอเสียเช่นกัน ล่าสุดสื่อออสเตรเลียได้มีการกล่าวถึงยุคถัดไปของกระบะขนาด1ตัน กับพลังงานรูปแบบใหม่ นั่นคือระบบไฮบริด ที่หลายค่ายเริ่มเดินมาในทิศทางดังกล่าวแล้ว ซึ่งจะมีจุดเด่นในด้านความประหยัด และการปล่อยค่าไอเสียน้อย แต่ความน่าสนใจคือการนำมาใช้ในรถปิกอัพ ที่จะต้องไม่สูญเสียความสามารถในการฉุดลาก จากการเปิดเผยข้อมูลของค่ายรถต่างๆ ถึงขุมพลังของปิกอัพในยุคถัดไป จะมีทั้งระบบไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด รวมถึงพลังงานไฟฟ้า EV 100% และเมื่อมองทิศทางของกระบะเจเนอเรชันใหม่ จากการให้ข้อมูลของค่ายรถต่างๆ มาเริ่มจาก Toyota Hilux ที่เป็นปิกอัพขายดีในเมืองไทย รวมถึงเป็นเจ้าตลาดในออสเตรเลีย 5 ปีซ้อน ทางบริษัทกล่าวว่า Hilux โฉมใหม่ มีแนวโน้มได้ใช้ระบบส่งกำลังไฮบริด เพื่อลดการทำงานของเครื่องยนต์ในบางขณะ และอาจใช้ระบบไฮบริดร่วมกับ Toyota Land Cruiser Generation ใหม่ โดยจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์สันดาปและมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว รวมถึงมีแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ทางด้าน All New Mitsubishi Triton จะมีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือกค่อนข้างแน่นอน ซึ่งตอนนี้บริษัทมีขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่มีประสิทธิภาพและความทนทาน และให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดี ซึ่งในอนาคต Plug-in Hybrid เวอร์ชันอัปเกรดจะมีติดตั้งในรถยนต์อีกหลายรุ่น นั่นหมายความว่า Triton Generation ใหม่ จะมีระบบที่สดใหม่กว่าปัจจุบัน ประสิทธิภาพและสมรรถนะที่มากกว่า เพื่อรองรับความสามารถในการลากจูง และการบรรทุก ที่เป็นจุดหลักสำคัญของรถปิกอัพ ซึ่ง All New Triton ใหม่ อาจมีการเผยโฉมในอีก 2 ปีเป็นอย่างเร็ว และเวอร์ชัน Plug-in Hybrid อาจมีการเปิดตัวในภายหลัง ซึ่งในช่วงแรกจะมีการนำเสนอเวอร์ชันเครื่องยนต์ก่อน อีกหนึ่งรุ่นที่มีการพัฒนาร่วมกัน นั่นคือ All New Nissan Navara เป็นไปได้ว่าเทคโนโลยี Plug-in Hybrid จาก Mitsubishi อาจถ่ายทอดไปสู่ฝาแฝดนิสสันก็เป็นได้ ซึ่งทางนิสสันเองก็มีเทคโนโลยี e-Power แม้จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์สันดาปภายใน แต่ตัวรถจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์มีหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟ เพื่อนำไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่เท่านั้น ทำให้รูปแบบในการขับขี่จะเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งทางบริษัทยังบอกอีกว่า ภายในกลางทศวรรษนี้ เทคโนโลยีของแบตเตอรี่จะมีราคาถูกลง มอเตอร์ไฟฟ้าจะทรงพลังมากขึ้น ส่วนการเปิดตัว Navara Generation ใหม่ คาดอีก 3-4 ปีต่อจากนี้โดยประมาณ ปิกอัพจาก SAIC ในจีนทำตลาดโดยแบรนด์ Maxus ออสเตรเลียจำหน่ายในแบรนด์ LDV ส่วนเมืองไทยภายใต้แบรนด์ MG ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวต้นแบบเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้า EV 100% คาดว่าจะเป็นขุมพลังไฮไลท์อีกหนึ่งแบบในอนาคต และปัจจุบันมีการเผยกระบะไฟฟ้า Maxus T70 EV ซึ่งจะทำตลาดในจีนเร็วๆนี้ ตามข้อมูลระบุตัวเลขแรงม้า 177 ตัว นอกจากนี้ยังมีกระบะจีนจาก Great Wall Motor มีเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้าด้วยเช่นกัน และคาดว่าโมเดลปิกอัพดังกล่าว จะทำตลาดในเมืองไทยด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเร็วๆนี้ สุดท้ายจะเป็นคู่แฝด All New Ford Ranger และ All New Volkswagen Amarok แม้ตอนนี้จะยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับระบบไฮบริด แต่ทิศทางความต้องการของปิกอัพไฮบริดในสหรัฐอเมริกามีมากขึ้น และรุ่นพี่อย่าง Ford F150 โฉมใหม่ ก็มีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือกด้วยเช่นกัน โดยจับคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost หาก Ford Ranger จะมีเวอร์ชันดังกล่าว ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เนื่องจากเป็นการคาดการณ์ความเป็นไปได้จากสื่อในต่างประเทศ และมีการพูดถึงตลาดสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าติดตามมากครับ กับทิศทางยุคใหม่ของรถปิกอัพที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ แน่นอนว่ายังคงมีคำถามมากมายเกี่ยวกับพลังงานนี้กับความเป็นรถปิกอัพ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ